ສະບາຍດີ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງພົມສະໝຸດ. ກ່ອນຈະຮັບຊົມຮັບຟັງ ກໍຝາກກົດໄລ, ກົດຕິດຕາມ, ກົດກະດິ່ງ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ. ຈາກນັ້ນເຮົາໄປຮັບຊົມຮັບຟັງພ້ອມໆກັນ. ວັດພູ ບູຮານສະຖານວັດຖຸ ຊຶ່ງຕັ້ງຢູ່ພາກໃຕ້ຂອງລາວ ທີ່ແຂວງຈຳປາສັກ, ຊຶ່ງເປັນແຂວງທີ່ມີຊາຍແດນຕິດກັບປະເທດກຳປູເຈຍ, ຫ່າງຈາກອັງກໍວັດປະມານ 200 ກິໂລແມັດ ແລະ ປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງ ໄປທາງລົດຈາກປາກເຊ. ວັດພູຈຳປາສັກໄດ້ຖືກຮັບຮອງໃຫ້ເປັນມໍລະດົກໂລກຈາກອົງການຢູເນສໂກ. ເປັນສະຖາປັດຕະຍະກຳພິເສດແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ມີສິດເກົ່າແກ່, ຊຶ່ງເປັນອາຄານກົກເຄົ້າ ສ້າງຂຶ້ນໃນສະຕະວັດທີ 6 ຈາກນັ້ນກໍມີການຕໍ່ເຕີມຕາມຍຸກສະໄໝຕໍ່ມາ ຈົນມາເຖິງສະຕະວັດທີ 15. ວັດພູເປັນບູຮານສະຖານທີ່ໄດ້ອິດທິພົນທາງດ້ານວັດທະນະທຳມາຈາກຫຼາຍແຫ່ງ, ຊຶ່ງລວມມີສິລະປະຂອມ, ອິນດູ ແລະ ພຸດ, ຕາມຮ່ອງຮອຍຫຼັກຖານທີ່ສະແດງໃຫ້ເຫັນໃນລວດລາຍສິລະປະຕາມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ໃນຂົງເຂດວັດແຫ່ງນີ້, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຮີດຄອງ ຫຼື ການເຊື່ອຖື. ສິ່ງທີ່ຍັງຄົງໄວ້ໃຫ້ເຫັນມາຮອດປັດຈຸບັນຂອງວັດພູທີ່ເລີ່ມສ້າງມາແຕ່ ຈ.ສ. 1000 ກໍຄື ສິລະປະຂອງຮິນດູ ໂດຍມີການເຊື່ອຖືເທບພະເຈົ້າຂອງສາສະໜາອິນດູ. ຈາກປາກົດການທຳມະຊາດພູເກົ້າ ຊຶ່ງເປັນຈຸດປະກາຍຫຼັກໃນການມາສ້າງວັດພູ. ສ່ວນປະກອບຂອງວັດມີຮູບຊົງໄຕມຸມເປັນລຳດັບ, ຄືມີການຄິດໄລ່ທີ່ຊັດແຈ້ງ ເຊັ່ນ ຮ່ອງນ້ຳທີ່ສົ່ງນ້ຳສັກສິດຍາວຢຽດອອກໄປເຖິງ 10 ກິໂລແມັດ ທີ່ສ້າງດ້ວຍຜູ້ຄົນໄດ້ອ້າງໃຫ້ຮູ້ເຖິງການອອກແບບຄັ້ງທຳອິດຂອງສັງຄົມຢູ່ໃນປະຫວັດສາດນຳອີກດ້ວຍ. ປັດໄຈອື່ນກ່ຽວກັບການມີອຳນາດແຊກແຊງລັດທິອິນດູ ແລະ ການເລືອກສະຖານທີ່ສ້າງວັດພູ ແມ່ນເລືອກເອົາເສັ້ນຂະໜານທິດຕາເວັນອອກ ຕາເວັນຕົກເປັນຫຼັກ, ເຊັ່ນດຽວກັບຈອມພູເກົ້າ ຊຶ່ງປະກອບກັບປາກົດການທາງທຳມະຊາດ ຮ່ວມກັບແນວຄິດຂອງພະສິວະ ສາສະໜາອິນດູ. ການຖືຕາເວັນຂຶ້ນກໍມີຄວາມກ່ຽວພັນກັບພະສິວະ, ດັ່ງນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ເກີດມີການເລືອກທິດທາງໃຫ້ໄປລຽວໆກັບທິດຕາເວັນອອກ, ຕາເວັນຕົກ. ຫຼັງຈາກຫຼາຍສະຕະວັດຂອງການລີ້ຊ່ອນຢູ່ໃນຄວາມຊຸດໂຊມ, ຖືກປົກປິດໄວ້ຢູ່ໃນປ່າ, ນັກສຳຫຼວດທາງຊາວຝຣັ່ງ ທ່ານ ອອງຣີ ປາກມອງຈີເອ จึงได้ค้นพบวัดภูคืนอีกในปี 1914 หลังจากได้ถ่ายรูปเอาสถานที่นี้แล้วอีกครั้งหนึ่ง และก็มิดเงียบหายไป โดยความบ่ได้เอาใจใส่ให้ความสำคัญ ความสนใจได้กลับคืนมาอีกเทื่อใหม่ ในกลางปี 1980 เวลาที่องค์การยูเนสโกได้เริ่มต้นลงไปสำรวจด้านบูฮานสถานของสถานที่แห่งนี้ การลงสำรวจในเทื่อนี้ได้นำไปสู่การจดบันทึกเข้าเป็นมรดกภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายว่าด้วยมรดกที่ได้สร้างขึ้น ซึ่งมีเนื้อในว่าด้วยการปกปักรักษา บูรณะอนุรักษ์สถานที่นี้ไว้ในปี 2021 ปราสาทหีนวัดภูแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ปราสาทชั้นลุ่ม ซากของบาลายส่วนหน้าแคมบ่อน้ำ สร้างขึ้นมาสมัยเจ้าบุญอุ้ม ในปี ค.ศ. 1960 ใช้เสด็จในพิธีสรงน้ำและชมประเพณีแข่งเรือ เชื่อมต่อทางเดินขนาบด้วยเสานางเรียง ลานด้านหน้าจะมีพ่อค้าแม่ค้านำเอาดอกไม้ธูปเทียนมาจำหน่าย ส่วนโคปุระชั้นนอกมีบาลายตั้งอยู่เคียงข้างกัน เป็นมุมมหาชนสำหรับถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว และเป็นภาพประชาสัมพันธ์ของปราสาทหีนวัดภูแห่งนี้ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการบูรณะ ชาวบ้านจะเรียกบาลายสองหลังนี้ว่า โฮงท้าวและโฮงนาง เป็นเหมือนกับปราสาทในเมืองพระนครทุกแห่ง ใช้สำหรับเฮ็ดความสะอาด ชำระล้างร่างกายก่อนขึ้นไปบูชาเทวสถาน ผาสาทชั้นกลาง ด้านหน้าของโคบุระชั้นกลาง มีรูปแกะสลักเทวะรูปถือกระบอง ชาวบ้านนำผ้าเหลืองมาห่ม และกางสัตว์ สะท้อนความเชื่อทางฮินดู เบิ่งที่มีอิทธิพลต่อพุทธศาสนาของลาวอย่างขึ้นขั้นไดสูงชันแคบๆ ต้องใช้มือและตีนปีน ตามความเชื่อของขอม ที่ต้องการแสดงให้ผู้ไปนมัสการแสดงความเคารพ โดยการหมอบคลานขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของข้างทางเต็มไปด้วยต้นจำปา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติลาว ผาสาทชั้นเทิง เมื่อผ่านทวารบานถึงโคบุระชั้นใน ทางขึ้นมีเทวรูปตั้งอยู่ ย่างขึ้นฐานหินคล้ายกำแพงเจ็ดชั้น ที่มีความหมายถึงสวรรค์ทั้งเจ็ด จนถึงปราสาทประธานส่วนเทิงสุด ลักษณะภายนอกของปราสาทเก่าแก่ ส่วนหน้าและส่วนยอดพังทลายลงมา มีหลังคาสังกะสีมุงแทน ส่วนที่ยังมีความสมบูรณ์คือ ทับหลังแกะสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียร ด้านข้างเป็นรูปกินนรีและพระวิรุฬประทับพญาครุฑวิจิตรสวยงาม ตามเสาประดับกรอบประตูทั้งสองข้างมีรูปแกะสลักของท้าววุตุโลกบาล เหมือนดังยืนพิทักษ์ປິ່นปัวผาสาท และรูปแกะสลักนางอัปสาที่กรอบทางด้านตะเวนออก บริเวณปล่องเยี่ยมแกะสลักเป็นรูปหมากบดด้านในผาสาท ປະດິດສະຖານພະພຸດທະຮູບສຳລິດຂະໜາດໃຫຍ່, ມີໂຕະໝູ່ບູຊາແບບຊາວພຸດຕັ້ງຢູ່ດ້ານໜ້າ, ສ່ວນດ້ານນອກມີກຸ່ມເຈດີນ້ອຍໆ ສະຫຼັກເປັນຮູບແຂ້ ແລະ ຊ້າງ ຕາມຕຳນານບູລະຕິ.